ค่ะ จะไปเก็บผักหวานผักหวาน
อันนี้ของป้าเจียว
เก่าหยัง
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วนะทุกคนตื่นมาเบลก็ไปอาบน้ำแต่งตัวสระผมอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าเราจะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมก็ประมาณเที่ยงเนาะ เด็กๆก็คือยังไม่ตื่นกันเลยค่ะ นั่งไปสักพักน้องอนาก็ตื่นแล้วนะทุกคน แต่พี่อดินก็คือยังไม่ตื่น เมื่อวานนี้เบลซื้อเอ่อของเล่นมันจะเป็นตัวต่อให้ใช่ไหม แล้วก็รถบังคับให้คันหนึ่งก็คือเล่นตัวต่อทั้งคืน จนสี่ทุ่มอ่ะทุกคนกว่าจะหลับได้ พอหลับก็คือเตียงเนี่ยสูบอดินเข้าไปเลย <laughs> มันนิ่มมาก แล้วก็นอนไม่ตื่นเลย อนาก็ตื่นขึ้นมามาบ่นอะไรไม่รู้ทุกคนบ่นพูดอยู่นั่นแหละพูดคนเดียว
باشه یه خرده میشه.
بله.
باشی باشه.
พอลูกตื่นใช่ไหมทุกคน อันนาตื่นคนเดียวเบลก็เลยหาอาหารช่วงอาหารเช้าให้ลูกกินเนาะ เป็นอาหารเช้าก็คือขนมปังแล้วก็นมทาแยมนั่นแหละ มีข้าวมันไก่ที่เหลือจากเมื่อวาน แต่ว่าเอามาชิมดูแล้วไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นไว้นะทุกคนมันก็เลยเสีย สรุปอันนาก็คืออดกินข้าวมันไก่ไปเลยทุกคน เบลดมดูแล้วมันตอนแรกดมดูมันไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าพอชิมเข้าไปรู้สึกว่ามันเปรี้ยวเบลก็เลยไม่อยากให้ลูกกิน ก็เลยเอานมแล้วก็ขนมปังให้ลูกกินแทนเนาะ ขนมปังกับนมอะเบลไปซื้อมาตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วแหละ โรงแรมที่เบลพักอยู่ก็เดินจากโรงแรมไปเซเว่นก็ใช้เวลาหกนาที เดินไปตอนกลางคืนนะทุกคน เบลมีหลานด้วยคนหนึ่งที่เป็นลูกชายของป้าเนาะ ก็อายุไล่เลี่ยกันแต่เป็นรุ่นพี่อดินก็ประมาณสองปีนี่แหละมั้ง ก็ไปด้วยกันทุกคนเอ้ย เห็นร้านอ่าที่เขาขายของเล่นเนาะ ก็เลยพากันไปแวะ ก็เลยได้ของเล่นมาด้วย ให้ซื้อให้หลานด้วย แล้วก็ให้อดินกับอันนาด้วยเป็นของขวัญ เพราะว่าเบลไม่ได้เอาของ อ่าของเล่นของอดินมาจากที่บ้านเลย ไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลย ก็เลยซื้อเป็นตัวต่อ น้องอดินชอบเล่นตัวต่ออยู่แล้วแหละทุกคน มันจะเป็นเหมือนตัวต่อที่ว่าเอามาต่อกันเป็นชั้นๆ ทำเป็นรูปบ้านรูปนั้นรูปนี้เหมือนเลโก้อะ แต่ไม่ใช่เลโก้ที่ว่าเอาไปต่อเป็นรูปรถเป็นรูปหุ่นยนต์อะไรนะ เป็นเลโก้ธรรมดาเป็นสี่เหลี่ยมอะที่เอามาต่อกันเป็นชั้นๆนั่นแหละ น้องอดินชอบเล่นมากๆ อันนาก็ชอบเล่นนะ แต่ว่าน้องอนาชอบสมุดดินสอระบายสีซะมากกว่า เบลก็ซื้อให้คนละอันนั่นแหละ ทุกคนก็เลยซื้อให้คนละอันเป็นของขวัญให้ลูก Welcome to Thailand นะคะ <laughs> แล้วก็ได้กินนม ตอนเช้า แล้วก็มีขนมปังด้วย เด็กๆตอนเช้าเขาก็กินแค่นี้แหละทุกคนเขาไม่ค่อยเรื่องมาก สำหรับเบลก็คือบ่ได้จ้า คอยจะกินมาม่า ต้มมาม่านี่ประมาณสองวันแล้วนะ ลงเครื่องมาจากสนามบินนะทุกคน อ่า เบลไปส่งของเสร็จใช่ไหม ส่งของเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน โอ้ยสิ่งแรกที่เบลทำก็คืออยากกินต้มมาม่ามากๆ อยากกินมาม่าครับ แล้วก็ใส่ อ่า ปลากระป๋องเข้าไปด้วย อืม ซดน้ำเข้าไปแบบ มัน มันได้แรงอ่ะ มันร้อยยางแรงเลย <laughs> จริงๆนะทุกคน เมื่อวานลงคลิปไปใช่ไหม หลายๆคนก็ยังสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็มีหลายๆคนก็ถามว่าเบลไม่ทำงานแล้วเหรอ ทำงานนวดอะไรอย่างนี้เนาะ คือเบลกับพ่อบ้านได้คุยกันแล้วนะทุกคน ตอนแรกที่เบลจะไปทำงานก็คือเรื่องไปทำงานน่ะ ก็คือคุยกันตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เอาไปเอามาฟังไปฟังมาก็คือ
มันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้เรื่อยๆ เบลก็เลยเลือกที่จะไม่ไปดีกว่า แล้วก็
บอกกับ อ่า เจ้าของร้านแล้วก็พี่คนที่ฝากงานให้ก็ขอโทษขอโพยกันไปว่าเบลไม่ได้ไปทำงานแล้ว แต่เจ้าของร้านเขาก็ใจดีนะทุกคน เขาก็บอกว่างั้นไม่เป็นไร รอให้ลูกโตก่อนค่อยไปทำก็ได้ ไม่เป็นไร นี่คือเขาเข้าใจมากๆ เพราะว่าการที่ผู้หญิงจะ อ่า ที่อยู่อิหร่านน่ะจะทำงานได้ก็ค่อนข้างที่จะยากอะเนาะทุกคน ก็เข้าใจตรงนั้นแหละ เบลก็เลยตัดปัญหาแล้วก็ไม่อยากทะเลาะไม่อยากอะไรมากมาย ก็เลยแบบว่าไม่ทำเลยนั่นแหละทุกคนก็เลยตัดปัญหาแล้วก็ไม่ทำเลย แต่เบลอะเรื่อง เรื่องหย่าใช่ไหม พี่พ่อบ้านโมโหโทโสไปเรื่องหย่านั่นแหละ พ่อบ้านก็ไม่ ไม่ได้หย่านะทุกคน เบลก็เลยขอพ่อบ้านว่างั้นเบลขอกลับมาที่เมืองไทยแล้วกันมาจัดการเรื่องเอกสารการทำงานของเบลด้วย เบลก็จะมาลุย อ่า ทำออนไลน์นี่แหละ ทุกคนก็จะหานู่นหานี่มาขาย แต่เรื่องถามว่าเบลจะกลับไปที่เมือง เอ่อ อิหร่านอีกหรือเปล่าก็นู่นแหละทุกคนรอให้ถึงสองเดือนก่อน เบลก็จะบอกทุกคนว่าเบลจะกลับไปไหม <laughs> รอให้ลุ้นให้ลุ้นให้ลุ้นกันว่าจะกลับไปหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวถ้าเบลพูดไปอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งด่ากันนะ <laughs> ห้ามด่ากัน อย่าเพิ่งด่ากัน รอลุ้น รอลุ้นดูว่าผลมันจะออกเป็นยังไง เบลก็อยากให้ทุกคนลุ้นตามว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> เบลไม่ทำให้ใครเสียใจแน่นอนแหละทุกคน ทุกคนก็อยากให้ทุกคน อ่า เข้าใจ อ่า ในตัวเบลเนาะ ก็ อ่า เชื่อเบลเถอะว่าสิ่งที่ทำอยู่ตรงนี้มันดีที่สุด แล้วก็มันก็เต็มที่ที่สุด เบลก็ไม่อยากทำอะไรที่มันผิดพลาด เพราะเราก็ก้าวผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วอะ ทุกคนก็อยากให้ทุกอย่างที่เราทำลงมือทำมันดีขึ้น มันไปได้ดีกว่าเดิมนะทุกคน มีคนหนึ่งเคยบอกเบลไว้นะทุกคน ฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะ ในสิ่งที่เราเจอเรื่องที่มันแบบว่ากระทบกระทั่งจิตใจร้ายแรงมาอะไรต่างๆนานามาคล้องขึ้นคล้องชีวิตเราแล้วอะ แล้ว แล้วต่อไปฟ้าหลังฝนมันก็จะมีแต่สิ่งสวยงาม ใช่แหละทุกคนมันก็ต้องเจออุปสรรคถูกไหม มันก็ต้องมีหลายๆคนที่ต้องเจออุปสรรค และถ้าสมมุติว่า เราก้าวผ่านจุดนั้นลงไปได้ ถ้าเราผ่านมันมาได้ มันจะทำให้เราแกร่ง แล้วก็เราสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ ขอแค่เราไม่ท้อแค่นั้นแหละทุกคน เบลก็ไม่ท้อนะทุกคน แล้วสิ่งที่เบลเลือก เบลคิดว่าถ้าสมมุติว่ามัน มันไม่ดีกับอะไรอย่างเงี้ย อนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน พระเจ้าก็คงจะคัดสรรไว้แล้วแหละว่าเราต้องเดินไปทางไหน ตอนนี้เวลานี้ใจเราสั่งแบบนี้ก็ให้มันเดินไปแบบนี้ก่อนนะทุกคน อันนี้คือพูดแบบนี้ก็อย่าเพิ่งไปดราม่าอะไรกันอีกนะ ผู้ใดไปฟ้องก็อย่าพาไปฟ้องเด้อจ้าเด้อ ฉันก็บ่ได้เว้าอีหยังเกี่ยวกับเขาแล้วนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปฟ้องนะคะ บอกเลยอย่าเพิ่งฟ้อง ขอร้องนะจ๊ะแม่จ๋าอย่าเพิ่งฟ้องนะคะ <laughs> เห็นใจเบลด้วย <laughs> ฉันกำลังสร้างอนาคต <laughs> เบลก็เก็บของที่โรงแรมอะไรเรียบร้อยนะทุกคนเด็กๆก็ตื่นกันแล้วให้เด็กๆล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่เบลซื้อให้ลูกนะทุกคน นี่แหละที่เบลเรียกว่ามันมันชื่ออะไรสักอย่างก็มันเรียกว่าเลโก้ไหมเบลก็ไม่แน่ใจ แล้วน้องอดินก็อยากได้รถบังคับแบบนี้มากๆเลยนะทุกคนคือไปดูที่อิหร่านอ่ะแพงมากเบลไม่กล้าซื้อให้ลูกเลยแต่คันนี้ก็ประมาณอ่าสามร้อยกว่าบาทนะทุกคนก็ราคาก็พอฟังได้แหละแต่ที่อิหร่านมันแพงกว่านี้แหละก็เลยซื้อเลโก้ให้ด้วยแล้วก็รถคันนี้ให้ด้วยเพราะว่าเคยบอกลูกไว้ว่าเออถ้ามาเมืองไทยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อให้สักคันเนาะก็เลยน้องอนาน่ะเขาเอาที่มันเป็นเป่าบับเบิ้ลทุกคนใส่ถ่านแล้วก็มีเสียงเพลงอะไรติ้งตังติ้งตังของเขาไม่รู้เบลบอกให้เอาที่มันเป็นแบบว่าของเล่นน่ะน้องไม่เอาน้องก็จะเอาอันอื่นค่ะน้องจะเอาอันนี้ฉันจะเอานี้งอแงด้วยนะทุกคนเบลก็เลยต้องซื้อให้ใกล้ถึงเวลาเช็คเอาท์แล้วแหละก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะทุกคนเบลก็เลยลงมารอป้าที่ล็อบบี้ด้านล่างก็มาถ่ายเซลฟี่ในห้องน้ำสักนิดนึงกระจกเขางามงามทุกคนค่ะเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมเรียบร้อยเราก็มาทานอาหารกันที่เซ็นทรัลอุดรเนาะป้าเบลก็คือชอบมากร้านอ่าฟูจิอ่ะทุกคนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครั้งแรกที่เบลไปที่ภูเก็ตเบลจำได้ไม่เคยลืมเลยป้าเบลพาไปกินอันนี้แหละเบลก็ไม่เคยกินเหมือนกันเด็กบ้านนอกเนาะไม่เคยไปกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรอกเราก็กินแต่ข้าวแกงพอไปก็กินไม่ถูกเลยมันคืออย่างเราก็กินแต่ซูชิคำละสิบบาทอยู่ตามตลาดนัดเนาะ <laughs> เขาก็พามากินอันนี้แต่ว่าเบลก็ไม่ได้กินหรอกเบลก็สั่งให้ลูกเป็นเกี๊ยวซ่าแล้วก็อ่าเป็นเหมือนซูชิข้าวปั้นอะไรสักอย่างที่มีไส้กุ้งไส้ปูอัดอยู่ข้างในก็สั่งให้อดินกับนาเพราะว่าน้องก็ชอบกินเบลก็เคยทำให้กินนะอยู่ที่บ้านก็เป็นข้าวห่อสาหร่ายใส่กุ้งใส่อะไรเงี้ยเกี๊ยวซ่าเบลก็เคยทำทุกคนก็คงจะเคยเห็นเนี่ยเด็กๆก็คือกินเอากินเอาจ้าผู้พวกคนป้าเบลก็คือตกใจมากลูกลูกฉันกินเก่งแห้ง <laughs> กินเก่งมากทุกคนเด็กคนอื่นอ่ะเขาไม่กินเก่งขนาดนี้แต่ว่าลูกฉันสองคนก็คือบุยบามเอาบามเอาวะไปใจมันต้องโตไปกว่านี้แหละลูกเราเนี่ยร้อยโลอยู่ไม่ไกลหรอก ทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยก็เลยพากันออกมาเดินเล่นนะทุกคน เพราะว่ารอป้าจัดการธุระกับธนาคารอยู่ก็เลยพากันมา walk around เดินเล่น โอ้ยทุกคนได้ speak English กับอ่าอ่าคุณลุงที่เป็นแฟนของป้าเพิ่นเป็นฝรั่งเนาะ ฉันก็ speak English very well เลยแหละ <laughs> Thank you so much สำหรับอ่า lunch time today <laughs> ขอบคุณคุณป้ามากๆเลยนะคะ วันนี้ป้าเบลก็คือเช่ารถนะทุกคนก็ขับรถกลับบ้านกัน เช่าจะดีกว่าให้คนไปรับไปส่งนะ เพราะว่าเราก็ขับรถไปไปมาๆเนาะ นั่นแหละทุกคนเบลก็เลยไม่ได้จ่ายค่ารถแท็กซี่รถอะไรก็มีผลพลอยได้ติดตามไปด้วยอุ้ยอิ่มจังตังอยู่ครบ
ตอนนี้เบลก็อยู่ที่บ้านป้าแล้วนะ ขับรถมาตั้งนานกว่าจะมาถึงบ้าน นั่งจนว่าดากแอน <laughs> อานาร้อนไหมลูก ร้อน นู่นเรามาเจอใคร
สวัสดีค่ะ จะไปเก็บผักหวานนู่นน่ะผักหวานคนนั้นเนี่ยให้เบิ่งเลย
เจ้า เจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้าเก่าเจ้าเดิม โอเคโอเค
สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคนบอ
สบายด
โอ้สีบายดีบอเอาโอ้ยฟังแม่นแม่นนั่นน่ะเอาเอาไปแย่งให้เพิ่นเบิ่งแน่
จ้า มาถึงก็ได้กินของอร่อยนะทุกคน บ้านป้าก็คือมีทุกอย่าง ลูกยังมาดิมีผักหวานด้วย ยายบอกว่าให้เก็บผักหวาน ผักหวาน You want to try you pick up it like that and like that. You want to try? No. If you don't try, you want to go to mommy?
Yeah, I want to go back.
You want to go back? Uh, wait, wait a little bit, okay?
I want to go upstairs.
Upstairs, nothing. It have to not clean now.
It's not clean.
Not clean. You can't go upstairs. Not clean. It's so hot.
Huh?
Yes, so hot. Not clean. เพิ่นว่าว่าเพิ่นอยากขึ้นไปเบื้องบนบ้านว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นอยากขึ้น
หลานฝรั่งก็คือคุยภาษาอังกฤษเป็นอย่างเดียวนะทุกคนโอ้ยเบลก็ลืมแล้วภาษาอังกฤษเขาพูดอะไรนี่ก็คือกลืนในหัวสมองนี่แทบจะนึกไม่ออกเลยนะบางคำที่เขาพูดฟังกับบรู้เรื่อง <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องจริงๆนะทุกคน แล้วหลานก็ถามคือคำถามเยอะมากบางทีบางคำที่เราไม่รู้จักเนาะก็กระจำบ่ได้นี่ก็ no understand no understand <laughs> ฟังไม่รู้เรื่องอย่างเดียวเลยนะทุกคน <laughs> จำไม่ได้แล้วเบลก็ลืมแล้ว แต่ก่อนเบลทำงานที่ภูเก็ตเบลพูดภาษาอังกฤษได้เลยนะ แต่ว่าอ่านไม่ค่อยออกหรอก แต่ก็พูดได้แบบเราก็สื่อสารกันทุกวันน่ะเนาะ มันก็เลยทำให้เราแบบจำได้ แต่พอเราไปอยู่อิหร่านนานๆ เราเปลี่ยนเป็นภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาเปอร์เซียใช่ไหม นั่นแหละ มันก็เลยพูดภาษาอิหร่านอย่างเดียว พอเบลซึมภาษาอิหร่านเข้าหัวเนี่ย ชนิดว่าอู้เถียงผัวก็เก่ง พูดอะไรก็เก่ง <laughs> เก่งไปเบิด ไปคนนอกไปข้างนอกคนเดียวก็ได้แบบชิลเว้าฟังบ่รู้เรื่องกับซ้ำแต่ว่าฉันก็ไปได้ภาษาอิหร่านฉันก็แบบว่างูปลาปลาพอถูๆไถๆก็ไปได้เสยนะทุกคนแล้วพอมาเนี่ยเราจะมาพูดภาษาอังกฤษแยกกับบ่ออกเลยจ้าว่าเราจะพูดยังไงต่อ <laughs> จำก็ไม่ได้นะทุกคนนี่พูดได้ก็คือเลิศแล้วนะเนี่ย <laughs> ป้าบอกว่าเห็นเด็กๆก็จะพาเด็กๆไปขับรถเล่นนะทุกคนแกก็เลยบอกให้เบลอะอ่ามาเก็บผักหวานรอมันก็จะเป็นแตกยอดออกมาแบบนี้นะอร่อยมากยอดมันนะทุกคนมันเป็นผักหวานป่าป้าเบลก็จะชอบไปวัดที่เบลพาทุกคนที่มีหลวงตาอยู่นั่นแหละก็เขาแล้วในป่านะมันก็จะมีต้นผักหวานเยอะใช่ไหมป้าแกก็จะไปขุดมาแล้วแกก็จะเอามาปลูกที่บ้านตั้งหลายต้นนะทุกคนยังได้กินเท่าทุกวันนี้พี่สาวเบลก็คือเลี้ยงแมวด้วยน้องแมวตัวนี้ชื่อว่าน้องไข่หวานนะทุกคนเป็นลูกสาวสุดท้องของพี่สาวเบลเองรักมากห่วงมากเบลโทรไปทีไรก็กอดก็หอมน้องแมวตลอดเนาะคือพี่สาวเบลอ่ะมีอ่ามีน้องหมามีน้องแมวตั้งแต่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพเอ่อน้องหมาตัวนั้นนะชื่อน้องอ่าอ่าต้นข้าวเบลจำได้เลยเบลชอบชอบน่ารักเบลชอบมันจะเป็นพุดเดิ้ลตัวสีขาวๆขนหยิกๆเนาะชื่อน้องต้นข้าวก็น้องก็เสียไปแล้วแหละทุกคนมีแมวอีกตัวหนึ่งชื่อว่าจิมจิ ที่ชื่อว่าจิมจิไม่ใช่อะไรนะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นน่ะป้าแกทำงานกับคนญี่ปุ่นแล้วเขาชอบกินกิมจิแมวตัวนั้นก็เลยได้ชื่อกิมจิ <laughs> เลิศนะแต่ว่านะน้องก็เสียไปแล้วแหละก็อายุเยอะเนาะก็อยู่มาตั้งแต่เบลเป็นเด็กนู่นน่ะนะทุกคนก็เสียไปแล้วแล้วแมวตัวเนี้ยพี่เบลบอกว่า อ่าน้องแม่น้องอ่ะมาคลอดอยู่ที่อยู่ที่บ้านแล้วอ่าก็ก็คือให้คลอดก็ให้อยู่นั่นแหละแต่คราวเนี้ยอ่าแม่น้องไปแล้วไม่กลับมาแล้วมันมีแมวอยู่สามตัวตัวนี้รอดชีวิตอยู่ตัวเดียวพอเรามาเจออีกสองตัวก็ตายไปหมดแล้วแล้วก็เหลือตัวนี้ตัวสุดท้ายพี่สาวเบลบอกว่าตอนนั้นที่น้องหมากับน้องแมวตายอ่ะจะไม่เลี้ยงแล้วจะไม่เอามาเลี้ยงแล้วเพราะว่าเสียใจมากแต่ตัวเนี้ยเขาก็มาหาอยู่ดีก็เลยได้เลี้ยงทุกคนเนี่ยเลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้แต่ว่าซื้อปลอกคอใส่ให้แล้วจ้าเลิศบ่เลิศสีชมพูพร้อม <laughs>
สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ฉันแม่เรา
ก็หน่อย
หลานหลายจ้าสวัสดีค่ะยัง จ้า หนูจะเอาอะไรหนูจะเอาอะไร
อ่าไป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 
อาบน้ำไหม อาบน้ำ
อันนี้ของป้าโจโย
อะไร เอาให้เอาไปให้เอาไปให้มีอะไรบ้างทำไมไม่ดูถามป้าเตยดิชอบไหม
ไหนมีอะไรบ้าง
ชอบไหม
อันนี้อะไร หวานไหมหวานปวดฟันไหม ปวดฟันไหม
ญาติญาติมารวมตัวกันนะทุกคนตอนกลางคืนเราก็เลยมากินดินเนอร์ที่บ้านป้าเบลป้าป้าที่แกมีแฟนฝรั่งนะเขาจะมีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ หลังนี้ก็คือเบลก็เคยอยู่กับคุณตาคุณยายเนาะก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับพี่สาวเพราะว่าช่วงนั้นเป็นวัยรุ่นแล้วเราก็คืออารมณ์แบบสวิตสวาดมากเราไปเที่ยวกลับมาดึกๆนะอ่าน้องสาวแม่เบลอะแกแกดุเบลอะไรสักอย่างนั่นแหละแต่ว่าเบลก็อารมณ์รุนแรงไงเบลไม่ฟังจ้ะเบลบ่ฟังจ้ะฉันก็หนีออกจากบ้านไปเลยพอจะมาอยู่จริงๆเบลก็เลยไปอยู่กับป้าคนโตของแม่เบลนี่แหละก็ก็ป้าคนนี้ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ทุกวันนี่ก็คือคนที่ใส่เสื้อดำเนี่ยที่เราทะเลาะกันตอนนั้นเบลเป็นวัยรุ่นนะทุกคนเบลพูดอะไรก็ไม่ฟังหรอกเนี่ยไม่มีใครเอาเบลอยู่ตอนแรกเบลอยู่หลังนี้เบลก็เลยย้ายไปอยู่กับป้าอีกหลังหนึ่ง แต่ก็ไปไปมาๆนะทุกคนเบลก็จะไปไปมาๆแบบนี้แหละพอมางี้ก็มากินข้าวมีคุณลุงมีพี่สาวของแม่มีน้องสาวของแม่แล้วก็คือทุกคนมารวมตัวยังไม่หมดนะทุกคนมีเป็นสิบคนนู่นแหละ <laughs> เยอะมากสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ